ไฟเก่าอีกแล้วโอ้ยของขลัง ผลกลับขึ้นมาจากเขมรในหมงคนว่า โอ้ยเข้าหูยางครับ กับทีมงานกุ้งอีสานนะครับอยู่บนฐาน หลังจากนั้นเป็นทีมงานของน้องเชอรัน จากน้องเชอรันนะครับเป็น ทรายทองน้ำโชครับทราบด้วย ติดตามด้วยแกแดเบิกฟ้าอ้วนแม่สอดนมสุรินทร์นะครับ บ่อคำ
นำไปดีๆมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมอยู่ในระหว่างการเสวนาการติดต่อ เพื่อที่จะนำไปเก่งมาให้
ครับแต่งให้ดีแต่งให้งามแต่งให้ไว สำหรับทีมงานของกุ้งอีสาน
พากันกินแน่สนับสนุนกัน ในร้านค้าเพิ่นนะครับ เบิ่งแย่งกันนะครับใส่แมสให้100%นะครับอย่ายืนใกล้กันแห้งเลยเด้อ นะครับยืนห่างๆ
ผมเป็นบ่ ต่อจากนี้ครับผมรับทราบครับ บ่ได้เพราะว่าเรียงกันไว้ว่านี่เด้อนี่เด้ออยู่ ครับผมรับทราบรับทราบ
มันยอมรับได้ว่าเขามาเท่ากัน
นะอยู่ในระหว่างการรอ อยู่ในระหว่างการรออีสาน นะนำบั้งไฟมาทำการแข่งขัน มาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้บั้งไฟลูกบั้งไฟหลานบั้งนี้ขึ้นงามๆคือบัง ที่ผ่านมาด้วยเถิด ที่นี่อย่างเดียวนะพี่น้อง ขอให้ทีมงานกุ้งอีสาน จงโชคดี
3 2 1ไป ไปลูกไป ไปทางเก่าเมื่อวานนะครับ แต่เมื่อวานอยากติดฐาน ผ่านได้สบายมากจังหวะแรก รุ่นต่อไป
เบียนลูกเบนลูกเบน งามงาม อย่าเด้อย่าเด้ เบนลูกเบนสาลูกเบนสายังไหลเด้อ ติดเรียบร้อย
ได้เวลาหมอเจาะนะครับ48 49
ขัดของเพิ่น
รุ่นเบาบาน
โผล่ออกมาแล้ว เบา250ผ่านไป จ้องให้มันเห็นด้วยครับจ้องให้มันเห็น เกือบเป็นตกดินวะ
บ้า เห็นแต่มันว่างหางคน
กำลังดีมาตลอดนะครับท่าน นี่
จุดขาวเข้มๆนะครับ
เพิ่นสิว่าทีมงานกุ้งอีสานแก้ทางบั้งไฟบ่เป็นมาตี มาสิแก้เอา400บ่ได้ดอกอ้าย
เกือบได้ โยกเบาๆลงเบาๆ
โอ้ยน้ำหนักไหมเบาดี
360ผ่านไป
กระบอกไฟอยู่บนฐานเป็นบั้งไฟของทีมงานน้องเทลรัน หมุนตีเป็นวงกลมแคบ ผ่านช่องน้ำเงินด้านซ้ายของต้นยูคาสูง เอาให้เบิดทุกวินะครับ เดี๋ยวพอแดดตามเองเด้อ
สถิติใหม่ของเพิ่นของค่าย
เพื่อ เพิ่นสร้างสถิติ โอ้ ว่าสิบ่ได้ได้อีหลีตัวนี้ กับทีมงานกุ้งอีสาน 403 วินาที